สวัสดีครับผมพี่น้อง อุดรบ้านเฮามารายงานตัวอีกรอบครับผมเมนูมื้อนี้อ่าผมเป็นไข่เต่าครับผมเป็นเมนูอาหารของอ่ากะเหรี่ยงครับผม เดี๋ยวเบิ่งน้องกะเหรี่ยงพี่นะอันนี้คือทอดครับผม อันนี้คือทอดไปส่วนหนึ่งแล้ว อันนี้
ก็ทอดทอดกรอบๆนี่
อันนี้ยังไม่ได้ทอดครับผม อันนี้หมักไว้ครับผม
ไม่ได้ หมักไว้
อันนี้หมัก หมักเนาะ
ครับ
น้องชอหมักไว้ครับผม คนเป็นกุ๊กก็คือน้องชอครับผมโอ้แต่หอมครับผมพี่น้องบอกเลย บอกเลยโอ้โหมันหอมอลังการโอ้นี่ครับต้องสีเข้มๆจังหน่อยครับผมพี่น้องครับนี่ยังประกอบครับผม กรอบยัง
ช่วยดู
นี่ให้ชิมครับผม
รอนะ
โอ้โหร้อนนะครับผม จับมันร้อนเลยครับผม
ได้ละ
ได้ยังนี่ครับพ่อครัวครับผมน้องชอบสวัสดีหน่อย
ได้ละ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีไทยแลนด์หน่อยโอ้ ยสวัสดีครับผมน้องชอครับผมอุ้งกรอบแล้ว ได้ได้ได้โอเคเลยน้องกรอบกำลังพอดีเลยครับผมพี่น้องนัวนัวครับผมนี่ครับผมต้องเอาลงมาทอดครับผมหมักน้องชอหมักด้วยอะไรเนี่ย
หมักเกลือแล้วก็ชูรสครับก็เค็มนิดนึง
มีมีรสดีด้วยไหม
ไม่ได้ใส่
ไม่ใส่รสดีใช่ไหมใส่เกลือกับ
ชูรส
กับชูรส
แล้วก็เค็มนิดนึงใส่
ขมิ้นมีขมิ้นใส่นิดนึงครับเป็นขมิ้นแบบไหนอ่ะเอาโชว์หน่อยได้ไหมน้อง
ขมิ้นมาน่าจะพขมิ้นนี่ขมิ้นมาจากพม่า
ของไทยใช่ไหม
ไม่ใช่ของไทย
อ๋อ
เนี่ยไม่ใช่ของไทยของพม่านี่ของพม่า
อ๋อ อ๋อ เป็น เป็นของพม่า
ใช่
เป็นก็กะเหรี่ยงก็ได้เหมือนกัน
ใช่เกลือแล้วก็กินเหมือนกัน
เออกะเหรี่ยงก็ได้เหมือนกันโอเค
ครับ
ทอดมันยังนัวนะครับผมโอ้อันนี้ทอดแบบมีทอดกรอบมากกับกรอบน้อยครับผมอันนี้เป็นอาหารเจของอ่า
ไปเลย
กะเหรี่ยงกะเหรี่ยงครับผมนี่เป็นอาหารเจของกะเหรี่ยงครับผมนี่ครับเป็นลูกกลมๆน้องชอขอถุงหน่อยได้ไหมขอถุงไอ้ถุงที่ว่าใส่อันนี้มาอยู่ไหนเอาไว้โชว์หน่อยเดี๋ยวให้น้องโชว์เอามาโชว์ครับผม
ครับ น่า
นี่เลยครับผมนี่เลย
ทดสอบในเนี่ย
เป็นแบบลูกกลมๆถ้าเป็นบ้านเขากับไข่เต่าครับผม
กินได้หลาย
นี่นะ
กินได้หลายเดือนประมาณสองสามเดือน
เป็นอาหารเจใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นอาหารเจของกะเหรี่ยงเนาะ
ครับ
นี่เลยครับผมหน้าตา
กินง่ายมันกินง่ายกินง่ายมากกินกับข้าว
ไอ้ไอ้ก่อนก่อนก่อนจะไปทำนี่ไปทำอะไรไปล้างก่อนใช่ไหม
ต้องแช่น้ำก่อนครับ
แช่น้ำก่อน
แช่น้ำแล้วก็บิด เบียร์นะออกก่อน แล้วก็เอาหมักหมักกับไอ้รสดีกับเกลือครับ
อ๋อแค่นั้นเองแล้วก็เอามาทอด
อืม ใช่ครับ
อ๋อเนี่ยหน้าตาจะออกเป็นแบบนี้ครับผม เนี่ยอันนี้ตอนทอดครับผมทอดเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับผม กรอบๆนะครับผม อันนี้ยังไม่ทอด
ใช่อย่าบอทอด
ขอถุงขอถุงขอถุงบูอีกรอบหนึ่ง น้องชอน้องชอ เอาใหม่ดิเอาใหม่ดิอีกรอบนึง อืม สุดยอด ก็มีมีไข่เจียวด้วย
<laughs> ไม่รู้ใส่ไว้ มีจานไหมมีถ้วยแล้วก็ใส่
อืมอาหารกะเหรี่ยงแล้วก็คือ
ต้มมาม่าค่ะเนี่ยอาหารไทยค่ะ
นี่ไงไอ้อันนี้อะไรอ่ะ เหมือนมีน้ำพริกปลาร้าด้วยเนี่ย
ปลามน้ำพริกเกลือครับปลา
เออ
ปลาแซ่บ เนี่ยแซ่บ เนี่ย เก็บแบบนี้ก็ได้ ง่าย
อ๋อใส่น้ำพริก เป็นน้ำพริกปลาร้าของกะเหรี่ยง
ใช่ นี่คือไทยด้วย อร่อยมาก
อืม บอกเลยกรอบ อร่อยดี อันนี้เป็นมาม่าไม่ต้องถ่ายนะครับพี่น้องแบบว่าเป็นบ้านๆของเราอยู่แล้วสไตล์เดียวกันอยู่แล้วครับผม
ใช่ไหม ใช่ ใช่
อันนี้ของแปลกครับผม มีไข่เจียวแล้วก็มี ไข่เต่า อาหารเจ
ใช่
ครับผม นี่ครับอาหารเจกับบวก ปลาจอมครับผม กำลังแซ่บๆเลยปลาจอม ของกัมพูชาครับผมนี่เพิ่นเอ็ดมาให้นะครับ โอ้สุดยอดเลยอ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับผม เดี๋ยวกันพ้อกันคลิปหน้าครับผม มาม่าไข่เป็ด ครับผม นี่คือเมนูเด็ดครับผม เมนูเด็ดนี่คืออะไรนะเอ
คือ ห้างเกลียมจีนครับ
เป็นอาหารของอาหารเจ
กะเหรี่ยง ใช่
อาหารเจของกะเหรี่ยงเขาครับผม
ครับ
เดี๋ยวมาติดตามเมนูต่อไปครับผม